มันไม่ใช่ M สาม ธรรมดา มันไม่ใช่รถ BMW สาม Series ธรรมดา มันเป็นรถ BMW ที่มีทรง Touring เป็น M สาม คันแรกที่มีทรง Touring ครับในประเทศไทยที่เป็นรถแท้ พร้อมกับแรงม้า ห้าร้อยสิบ ตัวแรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ทำศูนย์ถึงร้อยใน สามจุดหก วิ สวัสดีครับ อยู่กับผมกองโตออโตบานครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า BMW M สาม G แปดสิบเอ็ด Touring X-Drive ครับ โดยคันนี้มากับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อครับผม และคันนี้เป็นคันที่แรงมาก ๆ เลยครับในประเทศไทยมาพร้อมกับสีพิเศษจากโรงงาน Twilight Purple โดยเจ้า M สาม คันนี้ครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ เอส ห้าสิบแปด จาก BMW พร้อมกับแรงม้า ห้าร้อยสิบ ตัวแรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับทำศูนย์ถึงร้อยใน สามจุดหก วิ แรงมาก แล้วก็มาพร้อมกับล้อหน้าขอบ สิบเก้า ล้อหลังขอบ ยี่สิบ และความพิเศษของคันนี้ครับ มันไม่ใช่ M สาม ธรรมดา มันไม่ใช่รถ BMW สาม Series ธรรมดา มันเป็นรถ BMW ที่มีทรง Touring เป็น M สาม คันแรกที่มีทรง Touring ครับในประเทศไทยที่เป็นรถแท้ โดยความพิเศษของเจ้า M สาม คันนี้ครับที่เป็นทรง Touring เปิดฝาท้ายแบบนี้ขึ้นมาได้เลยครับหล่อๆเก็บของแบบจุใจ ห้าร้อย ลิตรครับ และมีปุ่มกดปิดแบบสะดวกสบาย และอีกหนึ่งความพิเศษครับของเจ้า M สาม คันนี้สามารถเปิดกระจกขึ้นมาได้เลยครับสำหรับใครที่ขี้เกียจจะเปิดฝาใหญ่เก็บของได้เลยครับ เอาละครับวันนี้มาดูภายในของเจ้า M สาม กันมาพร้อมกับภายในสีขาวตัดลายคาร์บอน และมาพร้อมกับเบาะ bucket seat ครับนั่งกระชับสายสปอร์ตจริงๆครับคันนี้ และยังมาพร้อมกับโลโก้ M สาม ที่เรืองแสงได้ผมว่ามันเท่มากๆครับอันนี้ และยังมาพร้อมกับพวงมาลัยที่มี stitching ลวดลายสวยงามครับเหมาะกับความเป็น M จริงๆ และมาพร้อมกับคอนโซลกลางที่เป็นคาร์บอนครับ คาร์บอนรอบคันขนาดนี้กับรถ สิบจุดสาม ล้านเนี่ยผมว่ามันคุ้มเกินคุ้มครับ ถ้าใครมีก็ประมาณก็ลุยเลยครับ และยังมีจอยาวที่เป็นตัว แอล ซี ไอ ให้คุณอีกด้วยครับ ผมบอกเลยครับ คันนี้มันเกินมันคุ้มเกินคุ้มจริงๆครับจับกับเจ้า M สาม Touring G แปดสิบเอ็ด ครับ ไปดูด้านหลังกันต่อเลยครับ เอาละครับวันนี้เรามาดูด้านหลังกันต่อครับสำหรับพ่อบ้านที่มีครอบครัวครับ จะบอกกันเลยว่านั่งด้านหลังสบายมากๆครับ และยังได้ feel ที่เบาะคาร์บอนตรงนี้เห็นชัดและสวยงามครับ และยังทำให้คนด้านหลังนะครับ สัมผัสกับความแรงระดับ ห้าร้อยสิบ แรงม้าครับ และด้านหลังครับเป็นเบาะสีขาวสวยงามครับ และยังกว้างขวางอีกด้วย กับด้านหลังครับ ผมคิดว่ากับทรง Touring เนี่ยทรงนี้นั่งสบายจริงๆครับ ไม่มีปัญหาเลยกับคนที่จะจะนั่งสัก สี่ คนหรือ สาม คนสบายมากๆครับ ซื้อเลยครับกับราคา สิบจุดสาม ล้าน เอาละครับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วครับ กับเจ้า M3 Touring คันนี้ โดยส่วนตัวผมว่าคันนี้ดีมาก ๆ เลยนะ ทั้งหล่อทั้งแรงครับ และพูดถึงความนั่งสบายเนี่ยสี่คนนั่งชิวๆครับ กับเบาะด้านหน้าด้านหลัง กับเบาะที่เป็น bucket seat เนี่ยส่วนตัวผมว่าโอเคเลย ไม่แน่นเกินไปกระชับกำลังดีครับ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ ราคา สิบจุดสาม ล้านครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอฝากช่องทางนิดนึงครับ ใครสำหรับที่จะหาของแต่งสำหรับ BMW M3 หรือรุ่นอื่นๆครับ ทักมาได้เลยครับที่ ไลน์ แอท Autobahn ครับ หรือจะติดตามผลงานของเราได้ที่ Facebook Instagram TikTok YouTube ช่อง Autobahn เว้นวรรค Thailand ครับ วันนี้ครับกองโต้ Autobahn ขอตัวลาไปก่อนครับ เจ้า M3 ไปซิ่งแล้ว ขอบคุณครับ